ชื่อคุณพ่อบุญส่งคืนดีค่ะ อายุ 76 ปีจ้ะป่วยติดเตียง
ค่ะ ตัวพี่ก็ตาก็
ตาบอดตาใสจ้ะมาตั้งแต่เกิดจอประสาทตามันเสื่อมจ้ะ
มองไม่เห็นด้วย อือหืองั้นดูต้องมาช่วยกันดูแลแล้วขอถามนะคะคืออาการของคุณพ่อเนี่ยเริ่มป่วยติดเตียงเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะเป็นได้ยังไง
เริ่มป่วยติดเตียงได้ปีกว่าๆแล้วจ้ะเดินไม่ได้แต่ก่อนแกก็เดินได้
ค่ะ
ใช้ไม้เท้าเดินพยุงเข้าห้องน้ำได้
ค่ะ
แต่ปีกว่านี่แกจะเดินไม่ได้ติดเตียงติดโซฟาอยู่อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อแกอ่อนแรง สาเหตุก็เพราะว่าตอนหนุ่มๆน่ะ แกทำมาหากินปั่นสามล้อถีบปั่น แล้วก็ยกไอ้พวกเป็นกรรมกรแบกหามทั่วไป
อืม
ใช้แรงขาเยอะ ทีนี้พอ
อืม
อายุเยอะ มันก็ เสื่อมไอ้ปวดหลังปวดขาก็เสื่อม ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ที่ประสงค์ที่อุบลเขาก็ผ่าหลังให้แก
ค่ะ
ทีนี้แกผ่าหลังมาปุ๊บแกก็ เป็นเดินกระเพกกระเพกกระเพกมันไม่ได้ดีขึ้นหรอกจ้ะแต่มันก็ นี่แหละสาเหตุของแกติดเตียงก็แกผ่าหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อขามันอ่อนแรง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เพราะตอนนี้ก็มีใส่สายปัสสาวะอยู่ด้วย
จ้ะใส่จ้ะ
ตอนเนี้ยค่ะพี่อุดมเนี่ยก็จะเป็นคนดูแลสลับกับอีกคนนึงใช่ไหมคะ
ประยุงคืนดีน้องสาว
ค่ะคือเป็นพี่น้องกันช่วยกันดูแลแต่แบบโอ้โหคือทึ่งมากเลยอ่ะคือตัวลูกสาวที่
จ้ะ
สายตาก็คือตาก็บอดด้วยแล้วยังดูแลคุณพ่ออีกด้วยแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วใครเป็นคนทำงานหาเงินล่ะคะ
ก็ พี่นี่แหละ พี่ไปร้องเพลงเพิ่งกลับมา
ฮะ
เป็นวันนี้พกศิลปินไม้เท้าขาว
โอ้โห
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้เกือบไม่เจอกัน
โอ้โห
ยังไม่ทันได้นั่งเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะแล้วรายได้เป็นยังไงคะ
รายได้มันก็ไม่แน่นอนค่ะ บางทีฝนตกก็ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ตังก็ติดค่าวินมอเตอร์ไซค์ไว้ เพราะว่าวินจะรับส่งประจำจะรู้กัน ถ้าไม่ได้ตังก็ขอติดไว้หน่อยเขาก็ให้ติด
อือหือ
แต่ถ้าวันไหนได้ตังก็จ่ายเข้าไป
อย่างนี้แปลว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยก็ ไม่พอ
ไม่พอแน่นอนค่ะหาคนเดียว
อยู่กันกี่คนคะ
อยู่กัน4 คนค่ะ ก็มีพ่อมีน้องสาวป่วยหลายโรคแล้วก็มีหลานตัวเล็กอยู่ม.4
อือหือ ค่ะ
แล้วก็ป้า
โอ้โห
4 คน
โอ้ยเลี้ยงปากท้องกันอยู่เท่านี้ด้วยอือหือแล้วเวลาพี่อุดมดูแลเนี่ยทำยังไงล่ะคะเนี่ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คือด้วยความที่ว่า
<laughs> เมื่อกี้ก็ยกให้ดูแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ยกแกนั่งให้ดูแล้วแล้วทีนี้เวลาแกเอื้อ
มองไม่เห็นด้วยอ่ะ อืม
พี่ก็มองไม่เห็นแกก็จะนอนตะแคงมาทางนี้ตูดหันไปทางโน้นคนโน้นตามองเห็นนิดหน่อยเป็นต้อหินก็จะบอกว่า เช็ดขี้ตรงนั้นข้างบนซ้ายขวาโน้นเลอะตรงโน้นเช็ดตรงนี้ เป็นคนให้ป้าเช็ด
โอ้โห
คนนั้นเป็นคนบอก เพราะว่าแขนขาเขามันผิดรูปเขาทำอะไรไม่ได้ยกของหนักทำอะไรไม่ได้
อืมโห
คนนั้นน่ะ
เหรอคะ
จ้ะไม่มีแรงแขนขาไม่มีแรงก็เดินอย่างนั้นกระโผกกระเพกกระเพกกระเพกนะ
นี่ก็แปลว่าเหมือนกับก็ไม่สบายกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย
ไม่จ้ะหลานลูกสาวคนนี้เขาก็ป่วยเป็นแพนิค
อืม อือหือ มันเป็นกันหมดเลย
จ้ะ
อืมคือวันนี้ค่ะพี่อุดมเมย์เนี่ยก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยหนูตั้งใจจะมามอบเงินช่วยเหลือให้จำนวน6,000นะคะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้หนูให้เลย
จ้ะ มอบให้คุณพ่อได้จับเงินหน่อยไม่ได้จับเงินนะตั้งแต่
<laughs> อ่ะคุณพ่อนะคะ
จ้ะ
โอ้ขอบคุณเลยล่ะเด้อ
จ้ะขอบคุณน้องมาจ้ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเงินของจากทางกลุ่มนะคะ
จ้ะ
ทุกคนก็มอบช่วยเหลือกันมานี่รับไปได้เลยนะคะ
จ้ะ
อันนี้จับได้ไหมใครจับดี
ให้คุณพ่อจับจ้ะ
สู้ๆนะคะโหสุดยอดมากๆเลยอ่ะคือ ตาก็บอดแล้วดูแลคุณพ่อด้วยแล้วพี่น้องช่วยกันดูแลโอ้โหสุดยอดมากๆเลยอ่ะสู้มากๆเลย
จ้ะ จ้ะช่วยกันนั่นแหละ คนนั้นเป็นรูมาตอยมากๆปวดมากกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอกคนนั้นนะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายเด้อ
ค่ะ
ถ้าพี่ไปหาเงินไม่กลับมาใช้ชีวิตบนถนนเนาะอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเผื่อไปเจออุบัติเหตุนู่นนี่นั่น
เดี๋ยว อืม
แกก็บอกว่าถ้าไม่มีพี่แล้วเราจะอยู่กันยังไงคุยกับคนนู้น
อือหือ
ก็บอกว่าก็แล้วแต่เวรแต่กรรมก็อยู่ไปทำไงได้ล่ะคนเราไม่รู้อนาคตไม่รู้
อืม
แต่ปัจจุบันนี่แหละทำดีที่สุดวันนี้ไปตลาดวัดจันในมาจ้ะ
อืม ตลาดวัดจันใน
โอ้โหไปไกลด้วย
จ้ะวัดจันใน
พระรามสามอะนะคะตรงนั้นอะ
ยังไม่ถึงจ้ะยังไม่ถึงจ้ะ ไอ้ลงสะพานกรุงเทพไปหน่อยเดียวแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้โห
<laughs> ค่ารถไปกลับก็200ได้มา350ก็ให้ไปค่ารถไป200ตัวเองเหลือ150ก็ซื้อกับข้าวมากิน
อ๋อ โอ้โห
<laughs> หากินเช้ามื้อต่อมื้อน่ะ หามาก็จ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์วินบ้างแล้วก็ที่เหลือก็ซื้อมากินน้องสาวก็แต่ก่อนทำงานโรงพิมพ์ทีนี้ทำงานไม่ได้ก็ป่วยอย่างนี้แหละ
อือหือ
ก็มาอยู่ด้วยกันดูแลกันไป
ขอบคุณทุกท่านแทนคุณพ่อบุญส่งและพี่อุดมด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ